สวัสดีครับ ผมหนุ่มอยู่กับช่อง Num Simen นะครับผมวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาสมัครตัว Shopee Affiliate ตัว Mission นะครับ ซึ่งตัว Mission เนี่ยก็เหมือนการทำ เป้าต่างๆนะครับ เพื่อรับโบนัส มากมายหลายอย่างมากครับ ไม่ว่าจะเป็น โบนัสผ่านแต่ละหัวข้อนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปสมัครกันนะครับ ซึ่งก็ไม่ยากนะครับ แต่การที่จะสมัคร Mission ตัว Shopee Affiliate Mission นี้ผ่านนี่นะครับ เราจะต้องไป พอสมัครตรงนี้เสร็จนะครับ เราจะต้องไปสมัครตัว กรอกรายละเอียด tax กับตัว Payment นะครับ ซึ่งผมก็จะทำรายละเอียดให้นะครับ ครับ เดี๋ยวเราไปสมัคร Mission นะครับ พอเราเข้ามาตัว Shopee นะครับ เราก็เลือกหัวข้อตัว Shopee Affiliate นะครับ ก็จะเข้ามาเป็นหน้า Affiliate ของเรานะครับ ก็จะเป็นหน้านี้นะครับ ส่วนด้านบนเราก็จะเห็นตัวโปรแกรม Shopee Affiliate Mission นะครับ เราก็คลิกเข้าไปนะครับ โอเค พอเราคลิกเข้ามาตัว Mission แล้วนะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกณฑ์การสร้าง เป้าหมายต่างๆนะครับ แล้วก็จะพอผ่านเป้าหมายก็จะได้เงินนะครับ ก็จะมีอยู่ด้านขวานะครับก็นี้ก็จะเป็นโปรแกรมต่างๆนะครับ เราก็ดูรายละเอียดต่างๆนะครับ เนี่ย ชื่อ Affiliate หรืออะไรต่างๆนะครับ ออเดอร์เราทำได้เท่าไหร่ แล้วก็มีข้อจำกัดหรือ กฎเกณฑ์ต่างๆของตัว Affiliate นะครับ ก็จะประมาณนี้นะ พอเราดูรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของตัว Mission เราก็คลิกกดสมัครได้เลยนะครับ ตรงสีเหลืองๆนะครับ เราก็คลิกเข้าไปเลย พอมาถึงตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นตัวแบบฟอร์มลงทะเบียนเข้าร่วมกิจกรรมตัว Shopee Affiliate Mission นะครับ เราก็กรอกรายละเอียดต่างๆนะครับ เขาก็จะให้กรอกตัวชื่อร้านของเรานะครับ ชื่อตัว Affiliate ของเรานะครับ ไม่ใช่ชื่อร้าน ชื่อ ตัว Affiliate ของเรานะครับ ถ้าเราไม่รู้ให้เราเข้าไปตรงตัว บัญชีผู้ใช้นะครับ ก็จะอยู่ด้านบนนะครับ เราก็ Copy เข้ามาได้เลย แล้วเราก็มาใส่ด้านล่างนะครับ แล้วก็อ่านรายละเอียดหรือยอมรับข้อตกลงต่างๆ ก็กดตกลงนะครับ แล้วก็ส่งนะครับ พอเรา ลงแบบฟอร์มหรือสมัครก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ เป็นการร่วมกิจกรรมเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็รออีเมลนะครับ หรือ ตอบกลับนะครับว่าเราเข้าร่วมกิจกรรม หรือไปดูตรงช่องตัวกิจกรรมก็ได้นะครับ มันจะขึ้นว่า start ต่างๆนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นเราก็มาดูตรงช่องขีดนะครับ เวลาผ่านมันจะขึ้นคำว่า start หรือดุมต่างๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เรียบร้อยลงไปแล้วนะครับ กับการสมัครตัว Shopee Affiliate Mission นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ การสมัคร Shopee Affiliate พอเข้าร่วมโปรแกรมแล้วนะครับ เขาก็จะให้เรากรอกตัว Tax แล้วก็ Payment นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำวิธีกรอกไว้ให้นะครับ พอเรากรอกเสร็จแล้วขั้นตอนต่างๆ ก็รอการยืนยันของทาง Shopee นะครับ ก็จะขึ้นเป็นคำว่า Start ต่างๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ติดตามนะครับไว้นะครับ ผมมีการหารายได้เสริมต่างๆ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับ ให้เพื่อนๆติดตามไว้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม วันนี้ก็บ๊ายบายครับผม